แต่งวดนี้ มันไม่ชนนะเพราะว่า
อืม
ผมก็เลยว่ามันบ่ชนหรอกครับมันคนละไปคนละหม่องเลยว่าซั่นแต่มันมีติดหนึ่งอยู่ว่าซั่น
อ่า แม่น
มันติดหนึ่งคือกันของเพิ่นก็ของเฮาก็ติดหนึ่งคือกันบัดนี้เฮาว่า
เลขวงในครับ
แต่มันก็เป็นไปได้แต่ก็อยากสิเพ้อเฟ้าซื้อไว้ทิมไว้ทิมหัวไว้พี่น้องเอ้ย
อ่ะ อ่ะ
ไปทั้งต้องเอาตัวหลังเอาสามตัวท้ายมาซื้อสามตัวหน้าเอาสามตัวหน้าไปซื้อสามตัวท้าย
อืม
มันอาจจะเป็นไปได้มันอาจจะสลับกันอยู่เป็นปองหม่องไปซั่นนะ
มันไม่แน่ไม่นอนเนาะ มาเอาแต่
มันบ่แน่บ่นอนเด้อทั้งกองสลากเพิ่นหมุนมันตกแรกมามันมาถือของเฮาก็มี
อืม ครับผม
มันก็ถือวันที่สองที่ห้าที่สี่ที่สามนี่จังไหนมันก็เป็นไปได้ของวง
ครับผม อืม
ก็มีแค่นี้ล่ะของเจ้านายเพิ่นของวงในเพิ่นมีซ้ำนี้
เพิ่นให้มาตั้งแต่ต้นงวดเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นเพิ่นให้มาแต่มื้อสิปล่อยมื้อวันที่3มันน่ะพวกก็เลยบ่ให้เพราะว่ามันสิไปสับสนกัน
โอ้แต่พร้อมว่า อ่า
มันสิไปมั่วกันกับเลขสูตรพ่อจะนะ
เลขสูตรพ่อที่เคยเข้ามาสามตัวมา แล้วจะ FC สิสับสน
เบิดเท่านั้นแล้วงงเลยบัดสิเอาตัวไหนบาดนี่ว่าซั่นเนาะ
อ่า จักสิ สามตัวหน้าจักสิสามตัวหลังจักสิสามตัวใดเนี่ยติ โอ
มันก็ได้สิสับส้นกันแล้วก็เลยกลายว่าสิเป็นลงทุนหลายสิเด้บัด
ครับ
เนี่ยจังว่าให้แยกกันคนละคลิปให้ห่างๆกันจักหน่อยเพราะว่าสลากกำลังออกมาดอก
อืม อืม อ่าจะได้เฝ้าไปหา
มันก็เริ่มวุ่นวายกันนั่นแหละ
<laughs>
วุ่นวายกันครับ
เอาพี่น้องไปหาเอาเด้อสามตัวหน้าสามตัวท้ายแล้วก็อย่าไปหาแต่17 117หลาย อ่า อ่า
แต่ผู้ใด ได้ซุ่มนั่นไว้ก็ดีใจน้ำอยู่
โอ้
ดีใจน้ำแห้งแห้ง
ถือว่าห้องท่องไว้แล้ว
มาหาเฮ้ยว่าจะเสียว่ามีคนถึงแล้ววันที่หนึ่งเด้อ995เขาเอาหัวมันลงวันนี้เอ้ยจังได
เออ โอ้
เขาได้12 ล้านหมดแล้ว
ปาดโถ
อยู่บ่ไกลข่อยได้หรอ
ตี้
อยู่ห่างเขาแค่50 กว่ากิโลขนาด
ว้ายถือรางวัลที่หนึ่งบ่พอ
แม่น
ปาดโถ
เขาเจ้าก็สลาดเลยเขาเจ้าเห็นเลยเขาเจ้าอวยหางเลยเก่าทันทีเลย
มันแม่นสั่นพ่อคือเขาเจ้าไปหาตัวนี้มันบ่มี ก็เก้าหาก็จะอ้าว665ก็ได้ว่าสั่น
เขาก็ได้อยู่เก้าเขาก็ได้995อยู่สองใบ
มันก็ เออ
มาได้665อีกสองใบ
โอ้เขาเจ้าสลาดอีหลีตัวล่ะ
เขากันเอาหมดเลยนะ
เออเออเออ ปาดตัว
โอ้ย
เออ
คักว่าอันสามตัวทั้งหน้าของวันที่หนึ่งกับ
ครับ
718995อีกชุดหนึ่ง718665 เคยเห็นบ่มัน
โอ้
ไอ้มันออก995เขาก็โดนคือกัน
โอ้มันเลขหน้าเลขหน้าคือกันหมดเลย
ออกกันคือกันไหม เออคือกันหมดเลย
ป๊าดตัวดวงเพิ่นแหม
ดวงเขาเจ้าบุญเขาเจ้ามาฮอดนะบุญเขาเจ้าผู้บอกกับบุญกำลังมาฮอด
ครับ อ่า
ถ้ากับบุญมาฮอดกับเขียนคือกันล่ะวะ
แขนงวดนี้แห้งที่แขนคักพ่อเนาะ
จักมันสิเป็นแนวใดก็รอฟังวันที่11เท่านั้นล่ะ
โอ
เลข้สูตรพ่อนี่รอฟังวันที่11อย่างเดียวแต่ของวงในเพิ่นมื้อนี้ให้เฝ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้เด้อ FC เด้อ ห้ามเผลอเลยไดบ่แม่นฟังแล้วแล้วไปนอนเฉยอยู่บ่แม่นเขาเอาเบิดแล้วจึงสิมาจมน้ำก้นบัดหามันออกอีหลีของเพิ่นนั่น
คือเฮ็ดหยังอยู่ก็ให้เคิกซะก่อน
แม่นบ่ เออเฮ็ดหยังอยู่ก็ให้เฝ้าไปหาซื้อไว้ก่อนมันผู้ใดมีเงินมีทุนมีฮ้อนแล้ว
เออ
มันจังสิออกมามันก็พอได้ออมอยู่เด้
เออครับผม
ออกเลขไทยเลขหน้าสามตัวมาคู่หนึ่ง999 921ปึ๊บหน่อย
อ่า
ได้หลายบาทอยู่ดิ
โอ้
ที่พันเพิ่นเด้อใบหนึ่ง
อ่า
นี่ ซ้ำนี่ก็มี อาวุธแต่เด้นั่นน่ะ
ครับผม
นี่ทำนี่เราให้เลย
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เนาะ นี่คือ ตัวเลขแนวทางจาก วงใน ก็ว่าได้เนาะวงในความหมายคือเขาเจ้า ว่าเพิ่นอยู่วงในแล้วโทร เอาแนวทางตัวเลขมาฝากพ่อเซียนฟ้าปิ่นพี่น้อง งวดว่าคัน595มันมาตรงกันกับสูตรเพิ่น สูตรคุณพ่อเพิ่น995พี่น้อง เลขออก665เขาเจ้าก็กลับหัว ล่างออก59อีกเด้อพี่น้องเด้อก็เลยเป็นที่ฮือฮาฟ้าปิ่นเล็กน้อย เนาะก็ถือว่าเอามาแบ่งปัน อันนี้ก็ที่แรกพ่อก็ว่าสิบ่ให้ดอกเพราะว่ายัน FC สับสน เนาะสำหรับตัวเลขของพ่อเพิ่นเซียนฟ้าปิ้นมีนัดกันวันที่11เพิ่นจะฟัน มาอีกคือเพิ่นจะมาย้ำอีกเด้อพี่น้องเด้อ ให้รอติดตามไว้ อาจจะเป็น2ตัวล่างก็ได้ หรือว่าอาจจะมาย้ำให้ว่าตัวไหน ผู้ใดหาไว้แล้วดีใจแนมมาสั่นเด้ ดีใจนำเด้อมาสั่น เนาะ เอาใครที่ ยังไม่เห็น ตัวเลขแนวทางเส้นฟ้าปิ่นงวดนี้พี่น้องให้มาแล้วเด้อ บางคนก็ถามว่าเพิ่นเน้นตัวใดพี่น้อง มีแค่นี้ เนาะ มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้ตัวเลขของเพิ่น เนาะ เป็นสูตรของเพิ่น ที่3ตัวแตกมา626แล้วสิล่ะพี่น้องก็ออก662งวดว่าหันก็ 665 อันนี้เป็นสูตรที่พ่อเพิ่นปล่อยต่องวดมาพี่น้องเนาะ เน้นตัวไหนพี่น้อง มันก็มีสามคู่ 667 671 เนาะ สองตัวคุณพ่อก็ให้ 1761 อยู่ในนี้ แล้วก็โตใหญ่ๆ นี่สำคัญนี่หาไว้ นี่เพิ่นว่านี่ โตใหญ่ๆ นี่ แอดมินโทรมาถามหลายอยู่ ตัวใดตัวแม่เห็นชัดกว่าหมู่อยู่ในหั่นซะดอก นั่นแหละซะดอก เด้อ อันนี้เป็นสูตรของเพิ่น สูตรต่องวดครับ เซียนฟ้าปิ้นเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ ฟ้าวไปหาอันนี้ก็ได้ แต่พ่อจะมาย้ำให้อีกวันที่ 11 กดติดตามกดรอไว้เลยเนาะ ย้ำจะย้ำแบบใด จะสิสั่งเปลี่ยนหรือว่าจะสั่งยกเข้าว่าซั่น เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ละกาเป็นเลขวงใน ให้คุณพ่อมา ก็เลยเอามาปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขวงในต่างหาก เป็นเลขลอตเตอรี่ งวด 967 อีหยังก็ให้มาถืกสามตัวเลยเนาะ ลอตเตอรี่งวดก่อนอีกงานหนึ่งก็คือวันที่ 2 เนาะ ก็เลขวงในนี่แหละ นี่ อย่าสับสน อันนี้สามตัวหน้า สามตัวท้าย ไปลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขจากวงในเนาะ ของพ่อเซียนฟ้าปิ้น เพิ่นเอามา ปกติจะมีวงในเนาะ มันจะมีสามตัวหน้าสองชุด สามตัวหลังสองชุด แต่ว่าบ่ต้องเอาหลาย ย้านสับสน เอาแค่น้อยๆ ถืกก็ถืกพี่น้อง ไปหาไว้ ไปกลับพร้อม ไม่แน่อาจจะมีรางวัลใหญ่ด้วย รีบไปหาเลยเนาะ ลงท้ายด้วย 51 21 ลงท้ายด้วย 1 นะพี่น้องนะ แคปหน้าจอเอาเด้อ ไปหาไว้ครับ อันนี้เลขจากลับวงใน เพิ่นปล่อยมาพี่น้องเด้อ เนาะ เอาเข้ามาแล้ว ฟ้าวไปหา อย่านิ่งนอนใจ เพิ่นว่าซั่นเด้อ อย่านอนเบิ่งซื่อๆ ให้ฟ้าวไปหาเด้อ เฮ็ดหยังอยู่ก็ฟ้าวไป เบรกยิบไว้ เดี๋ยวสิโอ้อ้าวนำก้น คืองวดที่ผ่านมาก็ โอ้ย ลืม หาไม่ได้เลย เลขตัวนี้
ไม่เห็น
หาบ่ได้
มาสัตว์
แล้วจะว่าลืมพี่น้อง หาบ่ได้ ให้มาตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะ กำลังลอตเตอรี่กำลังลงพี่น้อง บ่แม่นว่าโค้งสุดท้ายเด้ กำลังลงตลาดลอตเตอรี่ก็ได้ ฟ้าวไปหาไว้เด้อ เนาะ สำหรับคนมักเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักก็ผ่าน เอาทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ เนาะ ให้เป็นแนวทางเนาะ ตัวเลขทุกตัวมี ความเสี่ยงเนาะ หันบ่มักก็ผ่านไป เอากดรอเอาไว้เลยวันที่ 11 พี่น้อง พ่อเพิ่นจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับสูตรของพ่อ ตัวนี้ก็คือของวงในเพิ่น สามตัวหน้า สามตัวท้ายเนาะ รีบหยิบจับลอตเตอรี่ด่วนเนาะ เพื่อมีโชคมีหมานนำกันนะ สั่งได้เลย ใครอยากสั่งก็สั่งได้เลย เอาแคปหน้าจอเอาเด้อ สามตัวหน้า สามตัวท้าย รางวัลลอตเตอรี่พี่น้อง ลอตเตอรี่ไปหาไว้ ไม่แน่ก็อาจจะถืกสองตัวล่างด้วยก็ไม่แน่เนาะ แต่ว่าสองตัวล่างมันจะตรงกันบ่กับสูตรของคุณพ่อเซียนฟ้าปิ้นเด้อ รอเบิ่งวันที่ 11 จะเปิดสองตัวล่างเนาะ เอาตามนั้นครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้โชคๆ หมานๆ ครับ เฮงๆ ทุกท่านครับ